โอ้ยกลัวกลัวกลัว
เออ นี่เท่าแก่ใหญ่
กลัวกลัว
ดูท่าเท่าแก่ใหญ่
กลัว
มาให้กำลังใจน้องๆ เก็บข้าวโพด
นะเดี๋ยวไม่เบียร์
ไม่
ถ้าไม่มีลุงจบแล้ว
เออกะไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
แต่ว่าน้ำฟันมาปุ๊บ เรา เนี่ยสนุกนี่
เต็มตาเชง
ไม่ฟัง
สวยจริงๆเลย
สวยจริงๆโอ้ฝักใหญ่เลย
ฝักใหญ่ๆเอา
ไฮบริดไฮบริด
บอกว่าไฮบริด
อันนี้เป็นสวนอันนู้นเป็นป่า
Okay.
มาเก็บข้าวโพดกันนะคะ
กะตรงนู้นเลยนะกะนะตัวเธอดูเพลงกะคือลิงนะ ดูตรงนู้นเห็นไหมตรงนู้นกะตรงนั้น
นี่ไฮบริดนะบอกไป
ไอ้นี่คือมาทดลองหรือว่า
ไอ้มาตรงนี้ดินมันเราไม่ได้วันขี้ไก่เราไม่โอเคกับมันที่ตรงนี้
กับสภาพดิน
กาบอกว่าเก็บเพลินไปเลย
No.
สวยแบบดีๆนั่นเจ้าของก็สวย
มาทำทีหลัง
ถ่ายรูปอย่างเงี้ยแหละไหม